เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์
มาอีกหนึ่งคู่จิ้นกันบ้างสำหรับคู่จิ้นคู่นี้นะครับซีรีส์สายวายสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอซีซั่นที่สองนะครับต้องบอกว่าได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเลยตั้งแต่ภาคแรกยันภาคสองคุณผู้ชมแต่สุดท้ายแล้วดำเนินเรื่องมาจนถึง
อืม
อี พี ที่สี่
อืม
แต่จุดกำเนิดของเรื่องที่รู้สึกว่าจะทำให้คู่จิ้นคู่นี้หรือในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีความร้าวฉานกันเกิดขึ้นเพราะว่าน้องบิวกิ้นหรือเต๋ในเรื่องเนี่ย
อืม ค่ะ
แอบมีใจให้กับรุ่นพี่อย่างใจที่รับบทโดยน้องโอบนิธิ
อืมโอ้ย
และฉากนี้คุณผู้ชมเป็นฉากที่ใครๆหลายๆคนที่อยู่ใน
โอ้ ย
อี พี ที่สาม
อ่ะ
ที่เห็นแล้วรู้สึก สะเทือนหัวใจมากๆอกืแม่ๆทั้งหลายแบบรู้สึกว่า
อ ม อุ้ย
ตาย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 ทำไมเคมีมันลงตัวกันอย่างนี้และเอาใยหัวแดงไปไว้ที่ไหนเอาโอเอ๋วไปไว้ที่ไหนคือขนาดเราเป็นคนดูนะแม่เรายังรู้สึกว่า อี พี ที่สามมันมี love scene สองช็อตก็คือช็อตของ
อืม
พีพีกับบิวกินหนึ่งช็อตและแล้วก็เป็นช็อตนี้ที่น้องโอบนิธิกับน้องบิวกินเนี่ยจูจุ๊บปากกัน
อืม ค่ะ อืม
แต่เรารู้สึกว่า เฮ้ย แล้วลูกสาวฉันไปไหน ลูกสาวฉันนะโอเอ๋วทำไมแบบ ซีซั่นนี้โดนทำร้ายจังเลยอ่ะ
อันนี้คือมุมของคนดู
อ๋อ
มุมของคนดูแต่มาดูในมุมของคนทำงานกันบ้างคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าฝีไม้ลายมือของน้องบิวกิ้น
อ๋อ อ๋อ
ไม่ธรรมดาเขาเรียกว่าคมในฝักอย่างมากการแสดงส่งสายตาเห็นไหมคุณผู้ชม
อ๋อ
ลีลาการแสดงรวมไปถึงค่ะ love scene ที่ไม่ต้องใช้มุมกล้องเป็น
อ๋อ
love scene เป็นการเล่นการแสดงจากความรู้สึก
คือเล่นจริงจูบจริงแต่ต้องบอกว่านักแสดงของนาดาวเกือบทุกคนเลยนะคุณผู้ชมนะครับที่เขาเวิร์กช็อปอะเวลาซีนอารมณ์แบบนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ดูแบบไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือละครของทางนาดาวเองนะครับน้ำหูน้ำตาหรือแม้กระทั่งน้ำมูกเนี่ย
อืม อืม ใช่
มันจะหยดย้อยออกมาเลยแล้วก็ถือว่าเป็นซีรีส์อีกหนึ่งซีรีส์ที่มีคนติดตามค่อนข้างที่จะเยอะมากๆและ
อืม ใช่
อี พี เมื่อคืนต้องบอกว่าความรักร้าวฉานแล้วแม่
นี่ไง บิวกิ้นเล่นเก่งมากๆ รวมไปถึงน้องพีพีค่ะ
อ๋อ
ก็เล่นจริง จูบจริงแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ คือต้องบอกว่าเขาต้องผ่านการเวิร์กช็อปผ่าน่การฝึกฝนเรื่องของฝีไม้ลายมือเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยยังทำไม่ได้ขนาดนี้นะ
ใช อืม ถูกต้อง
จนหลายๆคนขนานนามให้เลยค่ะว่าซีรีส์โรงเรียนนาดาวเนี่ย
อืม
ไม่ธรรมดา
อ่า
กระซิบบอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งต่างประเทศตอนนี้กำลังจ้องจะซื้อลิขสิทธิ์นะคะ
ใช
ไป่ฉายที่ประเทศตัวเอง
และตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งพีพีแล้วก็บิวกิ้นติดอันดับดาราไทยที่อยู่ในโพลของประเทศญี่ปุ่นนะทั้งสองคนเลยคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นฝีไม้ลายมือในเรื่องของการเล่นละครและก็เพลงประกอบละครที่เขาได้ร้อง
อืม อืม
หลอกกันทำไมเวอร์ชั่นของน้องพีพีก็เพราะมากๆแต่เมื่อคืนก็มีเวอร์ชั่นของบิวกิ้นปล่อยออกมาก็เพราะอีกแล้วเช่นเคยื
อ
อาจจะด้วยเป็นความที่เขาทั้งคู่เนี่ยมีความสนิทกันตั้งแต่
ม ค่ะ
ก่อนเข้ามาอยู่ในสังกัดของนาดาวแล้วพอมาเล่นด้วยกันปุ๊บเนี่ยเคมีมันเข้ากันคุณผู้ชม energy มันเข้ากันมันก็เลยทำให้การแสดงซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีความน่าดูมากยิ่งขึ้นและด้วยการแบบว่าเวิร์กช็อปที่มันเข้มข้นไง
อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ต้องบอกว่าเป็น the best ที่น่าติดตามมากๆอืม
อื ม ถามคำเดียวแทนคุณผู้ชมคุณหมอคุงคะบิวกิ้นกับพีพีเป็นแฟนกันไหมคะ
หนูว่าเป็น
อ่าเธออินละครไงเธออินซีรีส์
เอ อ ไม่ใช่แม่เอาจริงๆเมื่อคืนดูจบแล้วฉากที่แบบว่าความรักต้องร้าวฉานคือแบบตอนที่เขาขึ้นร้องเพลงทะเลสีดำบนเวทีอะชีวิตจริงเขาก็ร้องเพลงนี้ด้วยกันเขาทำมาจากเรื่องจริงหรือเปล่า
ค่ะ อุ้ย อ่ะนับวินาทีรอค่ะคุณผู้ชมค่ะ อีพี
เออ
ห้า ทุกคนจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ
อืม
เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์